ช่วงเช้าเราจะไปที่ตึกสสนะฮะอย่าไปผิดตึกนะครับเพราะว่ามันเดินทางต่างกันตั้ง สามสี่ร้อย เมตรนะฮะมาที่ตึกสสก่อนนะครับ มาเจอที่ศาลาแก้วนะครับเก้าโมงเช้า เรามีนัดยื่นกับประธานนะครับผู้แทนราษฎรตอนสิบโมงนะครับ แล้วก็ข่าวมีข่าวแจ้งเพิ่มเติมนิดครับเนื่องจากทางประธานเองเนี่ย เอ่อได้ให้เลขาติดต่อมาว่าท่านอาจจะไม่สะดวกมารับด้วยตัวเองเพราะว่าไปต่างประเทศก็จะให้มอบหมายให้รองประธานผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง นะครับคุณปฏิพัฒน์นะฮะมารับ นะครับ แล้วก็มีประธานผู้แทนราษฎรคนที่สองมารับด้วยนะฮะ นะครับก็จะมีมีนัดผู้ใหญ่ไว้นะครับขณะเดียวกันก็จะมีสื่อมวลชนมาทำข่าวอยู่ นะครับหลายสำนักนะฮะ แล้วนอกจากนั้น สิบโมงสี่สิบ นะครับก็จะมีผู้นำฝ่ายค้านนะครับซึ่งท่านอาจจะมาเองหรือส่งตัวแทนมานะฮะ แต่ถ้าท่านจะมาเองแล้วเปลี่ยนเวลาเราก็เราก็จะรอนะฮะ แล้วช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมงครึ่งเราจะไป ที่อีกตึกหนึ่งคือตึกสว นะครับ จะยื่นเอกสารถึงประธานวุฒิสภา นะครับโปรแกรมสำหรับ วันที่สองจึงมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องกฎหมายที่จะเข้ามากฎหมาย อิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดกที่ใช้อยู่แล้วในสี่จังหวัดนะฮะ เอ่อเสียงของใครครับช่วยปิดไมค์นิดนึงครับ เอ่อที่ใช้อยู่แล้วในสี่จังหวัดนะฮะแต่ตอนนี้จะขยายอาณาเขตมาใช้ทั้งประเทศไทยครับ แน่นอนครับหลายคนยังไม่รู้เลยว่ามันจะมีเรื่องนี้ด้วยเหรอ สองหลายคนยังไม่รู้เลยว่าแล้วถ้ามันเอาเข้ามาทั้งประเทศมันจะมีผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่ของประเทศอย่างไรนะครับวันนี้ทีมงานวสก็จะมา ให้ข้อมูลตรงนี้ปลุกให้รู้ก่อนว่า ภัยมันมาถึงตัวแล้วนะ ผมอยากจะเปรียบเทียบให้เห็น แบบเข้าใจง่ายๆ นะครับเข้าใจง่ายๆผมยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะครับที่กระทบกระทบกับคนส่วนใหญ่ที่ การอยู่ร่วมกันฮะอย่างเช่นคนอยู่ร่วมกันฮะสมมติว่าอยู่ร่วมกันสิบคน อยู่ๆมีคนนึงบอก ผมอยากจะตดก็ตดออกมาเลย นะครับถามว่าคนอื่นเนี่ยก็ต้องเหม็นไปด้วยถูกไหมฮะ หรือบางคนเนี่ยอยากจะสูบบุหรี่ก็สูบไปเลย แต่ควันกลิ่นต่างๆทำให้คนอีกเก้าคนที่เหลือจะต้องมาเหม็นไปด้วย อันนี้คือการใช้สิทธิ์ของตัวเองแต่ไปกระทบกับคนอื่นนะฮะ หรือ บางคน ชอบโชว์ของลับ ถ้าไปอยู่ในห้องส่วนตัวไม่มีใครว่าหรอกแต่อยู่ๆจะมาโชว์ของลับให้คนอื่นเขาดู สัปดนขึ้นมาเนี่ยถามว่าสังคมยอมรับไหมก็ไม่ยอมรับ หรือยกอย่างตัวอย่างอีกยกตัวอย่างหนึ่งครับ กฎหมายไทยบอกว่าไฟเขียว คือรถวิ่งได้ ไฟแดงคือหยุด แต่อยู่ๆมีคนมาออกกฎว่าถ้าเป็นพวกตัวเองเนี่ยไม่มีไฟเขียวไฟแดงคือจะขับยังไงก็ได้แล้วเอามาใช้ซ้อนอยู่ในกฎหมายประเทศไทย นี่คือการละเมิดสิทธิของคนอื่นแล้วก็ละเมิดอธิปไตยละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ นี่คือผมยกตัวอย่างแค่คร่าวๆนะครับแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้ามีกฎหมายอิสลามเข้ามาใช้ ทับเข้ามาใช้ซ้อนอยู่ในกฎหมายไทยมันจะเกิดความวุ่นวายมากกว่านี้อีกเยอะฮะเป็นร้อยร้อยเป็นพันพันเป็นหมื่นเท่าฮะ มันจะเป็นสงครามล้างเผ่าพันธุ์คนไทยพุทธเลยฮะ ถึงขั้นนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับท่านผู้ชมครับ